สบายดีพี่น้องสบายดีเอฟซีทุกท่านพี่น้องพ่อกันอยู่หลังกันอยู่ยอดอันโซฟาพี่น้องสูงกว่ามูเลยสี่คนน้องขึ้นมาอาทีมงานสร้างทีมงานสร้างไปเห็ดเงื่อนเฮาเลยพี่น้องอีลุลงเฮาเนื้ออันนี้อยู่ห,หล้างหอแจกเนาะหรือหล้างยังสลาหุ่นคํำแนมลงไปพี่น้องผู จิมกิมยลุมเนาะพี่น้องเนาะซุมเฮานะคือว่าอาสาสมัครขึ้นมากกับเพื่อนบอกเลยเนาะบนทีโจทย์ไว้เลยต่อต่อไปจะทีนั่งไซลุมพี่น้องก็คนลายเสื้อดึงไปไหวครับบนดูเสื้อบรรยากาดึงทั้งดึงกองกองกันแบบนี้บมให้เขาสาวไปไหนยอดโซฟาไปก็อยากมาพี่น้องอยากมาปอนทงยาม ขปอนบด์เก้าบาทะได้หน่อยถ้าเป็นว่าปอนด์เยอะเท่าปอนสูงกระมู่ดีสุดเลยได้หกมูบุญพลาสูงส่งเนาะที่ได้ขึ้นมาพี่น้องเลยวิวทัดบรรยากาศรวมรวมบ้านเท่าพี่น้องมีแต่ต้นไม้เนาะถือว่าเขียวอุดมสมบูรณ์อันนี้คือบ้านนาโมงเนาะทิวทัศน์ของบ้านนาโมงคือสวงามพี่น้องงามขนาดพูดมีแต่ต้นไม้

คือคึ้นพี่น้องคือขึ้นมาบุญน้ากันพี่น้องบุญบาน้มงยกยอดสภาพี่น้องเยเดินกงเับน้เดพี่็ตดึงเนพี่น้องเอาเสื้อนี่ดึงลอไปจนสุดกูเลยเนะ้มาลงไปเห็ดจิ้มกิมอยู่ภา đứng con บ่อ con con ผู้ทวี nó hẳn พิธีก่อนตื่น nó จักหน่อย đứng ดึง hay con กางกาง cầu, ไว้ nó cái ừ, thật, thật anh sao ยูถานบ้านเขาเนาะใช้โทรั์ตัวนงแล้วันเาอยอาลงตัแต่มือเขาขึ้นมาเนาะอดมสมบูรณ์ขนาดพี่เ้องเอ้ยแล้วบมือนี้เี้ยถ้าเกิดหยยบได้มูห้าแก้อีพี่ด้แก้ส่วนที่อยู่พี่ได้คนที่คุ้ไหมอ้าวีกไปก้ตัไม่ทชอง xem bước đi tên ừ. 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 của mình nữa mày đã thấy thật là mày đừng có kẻ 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 thật là nhục đừng có kẻ thật là mày đừng có ขึ้นมาเลยพี่น้องยอดนึงพี่น้องอะไรมันคือหยกหยกยุ่มตัวฮักก่าจ้องไม่ด้้องจ้องไม่ได้นี่

เห็นวพีน้องบอนนีม่มือ้ชัดเจนที่นเดะบอเริ่มอเิ่มไ่ทีต้่ีเงียเดียวนี่ยอดเดียวเองพีร้เ่เลนน้กันเที่ามศูยี่พี้องเก่าหน่อยมียอดเดียวเออต้องกาอีกตัวเก่าไปถึงใครถึงนักีเอสานย่ตาบึงยังยังไม่ได้เม่จำพาอยู่ ผ่านขึ้นมาแล้วสองสี่หกเจังสยอดพี่น้องยอดที่แที่เข้าเรวที่ตาาเห็นไหมสามศูนยสี่พี่นองสามศูนย์สี่เด้อจับลักเก่าไว้น้ำเด้อลักอยลักอยเอาเก่าไว้น้ำเนียหรือ่ายอด เนเก่ายอดเก่ายอดเายอดมามาพ่อมาพ่อยอดที่ไหนวะเจ็ดเนาะเยอดเจ็ดสุดาเนาะยอดที่เ้าพออเตมที่้โสมีเยองอ่าวนนี้นออาสอเตรทั้ารนัของบ้านดีเห็นหน้าที่กิดึ้นได้นอปัวหลแะปกคองสปัส่วนเ้วโอ้เออวันนี้พี่เกย์หองกั อะไคนใีพเทียนจะได้งานนีด้เออลองซองลองซองใจใจกันเน็่เออาชาบ้านน้ำมอมกันเองเออความคิดคใจกันเบิกบานบนซชนเอออุญมาสู่อุปมาูกได้มากกเต็มอย่างไวงหัเหมือนออาพีนาจะมั่งตรงนี้เออทิพากันนำมาเบืองไม่วาสิลี้ยวเี้งบนอับพีนายแต่คนเมืเพิ่งคุเล่นแหว เออมาที่ประูดึนเอออาเป็นอไงแกจุในที่ใจแกจุกไม่ะมอนะไ่ยังบ้านเจ็บเอาให้มันเจเอออันนี้ฐานัะที่าเนี่ยอดุดนี่อุดไเเออข้อให้เออสาุการนำเดินยอดชุดไายแล้วขอให้พนุงมือขึ้นยังมีสติ เออจ้ามติเอายอดทุกท้ายี่คุณนสูสารภาพบันนี้ขาได้นผู้ว่าจรย์ได้มาฟ้อบานนีอน้ำาแยกโยงหัวเออจีีเขพ้นบาน้เนอะป้อแล้วบ่ทำไแล้วบ่เนี่ยก็สิการครับผู้ท่านกับบานแค่นี้แหละลมมันมาต้องกุางเข่าง ชาวาโาวตานประจันไดนาทีจะารับนาทีแกนัเอกกินตนามารไฟปอไภไปเนกอร่อย Ah, oh,